คม แต่ว่าแต่ละพื้นที่นี่อากาศแทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะบางที่ก็คลึ้มๆฝนจะตกแต่ว่าบางที่ก็ร้อนจัดร้อนอบอ้าวแล้วก็บางที่อากาศก็เริ่มใจเย็นด้วยนะคะจากสาวหยอดปูนระยองด้วยขอเป็นสมาชิกใหม่ค่ะยินดีต้อนรับค่ะถามถึงเพลงสาวเพชรบุรีนะคะส่วนคุณวรพลก็รายงานตัวมาเรียบร้อยแล้วบอกว่า รอคอยอยู่ซอยเดิมจากพี่นาบางใหญ่ค่ะบอกว่าวันนี้ร้อนจังเลยเข้ามาด้วยนะคะขอเพลงเสียงขอบคุณจากหุ่นฟางจากฝนจ๋าพาพิรมและก็น้องบีสีสำโรงด้วยเหนือดวงชีวานะคะรวมทั้งข้อความจากน้องสุรีที่ถามถึงเพลงของชยามิชัยมาเช่นกันค่ะแล้วก็มีข้อความจากหมูน้อยนะคะบอกว่าพิจิตรอากาศดีขอเพลง11รอดอมาด้วยนะคะแล้วก็จากคุณเวท101ขอสละรักของสายันสัญญามาด้วยคลื่นวิทยุมีหลายความถี่แต่คลื่นใจมีที่นี่ที่เดียวโอ้หวานจริงๆขอเพลงเบอร์นี้อยากมีแฟนของจอมขวัญค่ะจากคุณหนุ่ยบุญสมนั่นเองน้องตีเด็กสกลนะคะบอกว่าแวะมาทักทายนะเมื่อวานบ่ได้ฟังเพราะมัวแต่เดิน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 ไปไหนคะเดินชมดอกไม้สวยๆสวนสวยๆไอติมเย็นๆโอ้โหในงานพืชสวนโลกซะเพลินเลยโอ้น่าอิจฉาจังเลยนะเนี่ยแล้วก็มีข้อความจากพี่แดนปราณบุรีด้วยนะคะขอเพลงของเพลินพรมแดนชื่อเพลงว่าชมทุ่งมาด้วยค่ะมีข้อความจากแอนแอดกทมพบรักงานบุญส่วนป่านิวพระประแดงนะคะบอกว่าวันนี้เปิดทำงานวันแรกหลังจากหยุดตรุษจีนมาหลายวันอยากฟังมีคนเหงารออยู่เบอร์นี้ของตั๊กแตนชลดาให้กับทุกคนที่ฟังอยู่ด้วยนะคะโอ้ก็คงจะมีหลายคนนะที่เพิ่งจะเริ่มต้นการทำงานเพราะว่าหยุดกันยาวในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะน้องหอยทองทักทายเข้ามาสวัสดีค่ะยิ้ม <laughs> ส่งรอยยิ้มเข้ามานะคะแล้วก็ มีข้อความจากใครเอ่ย สวัสดีค่ะพี่เล็กการที่คนเรามีความรักนี้มันก็เหมือนกับมีแต่ทุกข์ทุกข์เพราะหวงห่วงยามห่างไกลกันมันกลัวทุกอย่างกลัวเขานอกใจกลัวเขาเปลี่ยนไป รักมันกับเหมือนน้ำผึ้งนั่นแหละที่อาบด้วยยาพิษทำไมคนเราต้องแสวงหาด้วยนะทั้งๆที่รู้ว่ามันทุกข์แล้วก็ขอเพลงขว้างเธอไม่พ้นใจมาด้วยนะคะก็ส่งกำลังใจให้นะจริงๆเขาบอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเพราะการยึดติดนั่นเองค่ะพอรักใครเราก็จะยึดติดกับสิ่งนั้นมันก็ทำให้เรามีความทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องมีรักที่ใดก็ตามที่มันมีการยึดติดที่นั่นมันก็จะมีความทุกข์ไปด้วยค่ะ แต่ถ้าเรามีความรักแบบปล่อยวางมีความรักแบบเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุข มีความเป็นห่วงแต่ไม่ต้องหวง ไม่ต้องกังวลไม่ต้องสับสนความทุกข์อาจจะลดน้อยลงไปก็ได้นะคะ เป็ดทองนครสวรรค์ด้วยขอแค่แอบรักค่ะ
อย่าเคืองสายตา ถ้ารู้ว่าพี่แอบมอง รู้ดีว่ามีเจ้าของขอสิทธิ์แค่มองได้ไหม ไม่รู้สึกตัวรักมาพันผัวเมื่อใด รู้เพียงว่ามีสุขใจ ทุกครั้งที่ได้พบหน้า ส่งเพียงสายตา น้องคงไม่ว่าอะไร ฝันเจอเมื่อยามหลับไหล ได้เจอเมื่อใจร่ำหา ไม่ขอแทรกแซงให้เขาระแวงแก้วตา หากคนนั้นไม่ร้างลา อาสาเป็นผู้แอบรัก เห็นแววอกหัก แต่รักสุดห้ามใจได้ พบหน้าคราใด ขอเพียงส่งสายตาทัก หัวใจพี่อิ่มแค่เห็นรอยยิ้มมุมปากในโลกของคนแอบรัก แค่นี้ก็แสนล้ำค่า อย่าเคืองสายตา ถ้ารู้ว่าพี่แอบมอง ถึงไรสิทธิ์เป็นเจ้าของขอสิทธิ์แค่จองด้วยตา ได้รักก็พอได้รอก็สุขหนักหนา ถึงความช้ำรอตรงหน้า หัวใจยังกล้า แอบรัก อย่าเคืองสายตา ถ้ารู้ว่าพี่แอบมอง ถึงไรสิทธิ์เป็นเจ้าของขอสิทธิ์แค่จองด้วยตา ได้รักก็พอได้รอก็สุขหนักหนา ถึงความช้ำรอตรงหน้า หัวใจยังกล้า แอบรัก
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
หูอยู่ ว่าอายนั้นมีหลายใจ อดีตอายมีมากมายน้องเพียงผ่านกายมาเพิ่มจำนวน มาเป็นกับแกล้มยามผู้ชายเหงาเพราะเว้ากันมวน ช้ำเจ็บบ่อาจคร่ำครวญก็เพราะเรานั้นง่ายเกินไป บ่ได้ ตั้งใจให้อายรู้ตน ตกกระไดพลอยจนซ้ำยังโดนเหยียบย่ำหัวใจ เสียงอายห้องด่าเธอจะมาเรียกร้องอะไร มันตอกลิ้มกลางดวงใจหมดเยื่อใยแล้วอายบ่แค่ รู้ตัวว่าผิด ที่คิดไปมีใจให้ ที่อายตอบแทนหัวใจด้วยการทำลายช่างสาใจแท้ ผู้หญิงใส่ซื่อผ่านมือแล้วใจอายบ่แค่ คิดว่าจะเป็นรักแท้ กลับเป็นแค่ของกินในครัว หูอยู่ ว่าน้องบ่แม่นตัวจริงอยากบอกว่าหัวใจยิงบ่ฮักไปจริงบ่ยอมปล่อยตัว จริงใจแล้วเจ็บบ่อยากจะเก็บเอามาพันผูก เอาจบกันแล้วทุนหัวน้องยอมทอดตัวให้พ้น ทางใจ รู้ตัวว่าผิด ที่คิดไปมีใจให้ ที่อายตอบแทนหัวใจด้วยการทำลายช่างสาใจแท้ ผู้หญิงใส่ซื่อผ่านมือ แล้วใจอายบ่แค่ คิดว่าจะเป็นรักแท้ กลับเป็นแค่ของกินในครัว รู้อยู่ ว่าน้องบ่แม่นตัวจริงอยากบอกว่าหัวใจ บ่ฮักไปจริงบ่ยอมปล่อยตัว จริงใจแล้วเจ็บบ่อยากจะเก็บเอามาพันผูก เขาจบกันแล้วทุนหัวน้องยอมทอดตัวให้พ้น ทางใจ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก